ความคิดในเชิงบวกจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเองนะ ทุกอย่างทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้เรา เลือกที่จะ แสดงออกในทางบวกหรือทางลบอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราพร้อมกับทุกปัญหาและหาโอกาสรวมถึงหาแนวทางใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ย จะเห็นวิธีการคิดในเชิงบวกในตัวเราเอง เปลี่ยนคำพูดในใจให้เป็นพลังบวก ให้เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ และก็ให้ความรักกับตัวเอง ปลอบโยนตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง และเลือกหรือไม่เลือกที่จะแสดงออก มองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้นมา ถ้าหากว่าสถานการณ์มันแย่ มันก็กำลังบอกให้เราเลือกว่าเราจะทำปรับสถานการณ์นั้นให้ดีขึ้น หรือแย่ลงด้วยวิธีการแสดงออกของเราเองนะคะ วันใช้พลังแห่งความกตัญญูก็คือขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมที่จะขอบคุณร่างกายลมหายใจ ขอบคุณทุกๆเรื่องราวนะคะ ขอบคุณสิ่งที่เรามี ปล่อยวางสถานการณ์ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องพยายาม แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาใจไปผูกกับเป้าหมาย มันเหนื่อย ให้ใจอยู่กับเรื่องที่เราลงมือทำในแต่ละวันตามเป้าหมาย วันนี้เราทำได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ อย่าลืมว่า ความล้มเหลวอะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ เราแค่ยอมรับว่าวันนี้เรายังไม่ได้สำเร็จตามที่เราต้องการ แต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่สำเร็จ เสริมสร้างกำลังใจ ให้กับตัวเองที่จะก้าวต่อไปพัฒนาต่อไป อย่างน้อยวันหนึ่งเรามองกลับไป เราจะรู้ว่าเราได้เดินทางมาไกลจากจุดเริ่มต้นแล้ว ให้มีความสุขกับทุกวันที่ตัวเองอยู่ด้วยกันนะ นอกจากนี้ก็คือให้เวลาในการพักผ่อน ผ่อนคลายนะคะ คลายเครียด ชีวิต การพักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ควรที่จะรู้สึกผิดเมื่อเราใช้เวลาในการพัก เราไม่ได้เรียกว่าไม่ได้วิ่งมาราธอนนะ อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะ จะเรียกว่าวิ่งเทรลก็ได้ เพราะว่าพักด้วยนะคะ แล้วก็วิ่งด้วยนะ แล้วสุดท้ายก็คือเชื่อมต่อกับผู้คนที่มีพลังงานบวกด้วยกัน เพราะว่าพลังงานบวกของคนที่มองโลกในแง่ดีและไม่ toxic นั้น สามารถส่งต่อถึงกันได้เหมือนกับพลังงานลบที่คนอื่นส่งให้เรา